สวัสดีครับ ผมนายห้างแก่นครับ ก็ ทำหลายอาชีพเนาะคนคนเดียวนี่แหละ หนึ่งเปิด หนึ่งเลยคือ ทำเกษตรทำสวนเกษตรยั่งยืน เกษตรดิจิตอล เขาเรียกว่านวเกษตรนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ อาชีพที่สอง เปิดร้านขายน้ำครับ เป็นรถกาแฟธรรมดานี่แหละ แต่ว่าก็ ขายได้เยอะพอสมควรนะครับ อาชีพที่สาม นะครับ เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม อี ทเวนตี้ โฟร์ มอ ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ เปิดโอกาสให้พี่น้องชาวเกษตรกร หรือว่าผู้ประกอบการเจ้าของบริษัทต่างๆนะครับ นำเว็บไซต์ไปใช้งานได้ เป็นเว็บไซต์ที่สามารถค้าขายได้ทั่วโลกนะครับ อ่าวันนี้ ฮะ ถ้าอยาก มีอาชีพ ถ้าอยากมีรายได้นะครับ ก็ติดตาม ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ จะมาตัดหน่อไม้ เอาอีกหน่อยก็ได้ อี ทเวนตี้ โฟร์ มอ เป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะครับ ที่ทุกคนสามารถเข้ามาเป็นเจ้าของระบบร่วมกันได้ เพียงแค่ลงทะเบียนเข้ามานะครับ อยากรู้ทักเข้ามานะครับ อ่าวันนี้ก็จะ มา ตัดหน่อไม้กัน นะครับ นี่เลยหน่อไม้หน่อไม้ หน่อใหญ่ไหมเนี่ย นี่หน่อหนึ่งนะเดี๋ยวจะตัดหน่อไม้กันเนาะโอเคนะ เดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะ กลับไม่ได้ซะมั้งกล้อง <laughs> ก็จะมาตัดหน่อไม้นะครับ หน่อหนึ่ง ตรงนี้ยังเล็กอยู่ ยังไม่เอาอีกอีกสามวันค่อยตัด แหมหน่อนี้หน่อนี้เผลอแป๊บเดียวยาวเฟื้อยเลยนี่ ยาวเร็วมาก หน่อนี้ก็ยังไม่เอาเนาะหน่อนี้ก็ยังไม่เอา หน่อนี้ก็ยังยัง แต่หน่อนี้ได้แล้ว หน่อนี้ได้แล้วเนาะ นี่เลยนะครับ หน่อนี้ ได้แล้ว นะครับหน่อนี้ก็แหมเผลอแป๊บเดียวยาวเลยเร็วมาก หน่อนี้ <laughs> ยาวเฟื้อยเลยท่านผู้ชม นะครับนู่น แล้วก็หน่อนี้ก็ได้แล้วนะครับข้างๆกันนะครับเห็นไหม นี่ไง นี่หน่อนี้หน่อนี้ได้แล้วหน่อนี้กำลังดีแล้วก็มีฝั่งนี้อีกนะครับ ฝั่งนี้อีกหน่อหนึ่ง นะครับ ชึบนี่หน่อนี้เลย หน่อนี้ก็กำลังดีครับสูงประมาณ ก็จะเลยดีไปนิดนึงไม่กำลังดีเลยนิดนึงนะครับ ก็จะมีให้ตัดประมาณหกเจ็ดหน่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเสร็จจะมานับให้ดูอ่ะตัดกัน ทางนู้นไม่เห็นมันต้องมาทางนี้หน่อยกลับกล้องนิดนึง หามีดไปเจออีกอ่ะ นี่ครับ สำเร็จแล้วหนึ่งหนอ ใหญ่ไหมอือหือนี่ดูขาดูขาดูขาก็หน่อไม้ หน่อแรกนะครับ หน่อที่สอง แต่หน่อนี้ยาวไปนิดนึงไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องตัด นี่หน่อที่สอง ใหญ่ไหม โหเท่าขาทุกทั้งหน่อเลย โอเค ต้องใช้กำลังภายในแล้ว อืม นี่หน่อที่สามนะครับ นี่เท่าขาเลยเห็นไหม เท่าขาเท่าขานี่เห็นไหมหน่อนี้นี่ ไม่ใช่เล็กนะครับ ต้อง แบกกลับยังไงเนี่ย สามหน่อเนี่ยจะไม่ไหวแล้วนะ หน่อที่สี่นะครับ นี่หน่อที่สี่จะยาวไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ต้องตัดอะ หน่อที่ห้านะครับ หอบเลยหน่อที่ห้านะครับนี่ ห้าหน่อ จริงๆมันจะเหลืออีกสองหน่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดมันอีกสักสามวันเนาะ อีกสักสามวันค่อยตัด เดี๋ยวให้ดูให้ดู มันก็สูงแล้วละคืบกว่าแล้วแต่ว่าเดี๋ยวค่อยตัดมันก็ได้ นี่ นี่ หนึ่งหนอ สองหนอ สามหนอนี่ครับ คืบกว่าละ อีกสักสา สักสามวันค่อยตัดนะครับสามหนอ สามหนอสี่หนอนั่นแหละนี่อีกหนอหนึ่ง นะครับ ทุกคนจะมีกินมีใช้นะครับจะต้องทำ ไม่ต้องไม่ไม่ได้ต้องทำอาชีพเดียวหรือว่าทำงานในหน้าเดียวอย่างนายห้างแก่นอย่างนี้ก็ ทำสวน นะครับ เกษตรยั่งยืนเกษตรดิจิตอล เกษตรพอกิน ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ สวนของผมนี่ก็จะมี ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างที่กิน นะครับ เปิดร้านน้ำด้วย ไม่ได้ไม่ได้ทำสวนอย่างเดียวเปิดร้านขายน้ำขาย ช็อกโกแลต อ่าของตัวเองที่แปรรูปปลูกเองแปรรูปเองขายเองนะครับสำหรับโกโก้ หรือว่าช็อกโกแลตที่เอามาทำช็อกโกแลตนะครับบางทีโกโก้ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าเอาไปทำช็อกโกแลต คือตัวนี้คือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ปลูกเองแปรรูปเองขายเอง กินเองด้วย <laughs> อ่ะแค่ประมาณนี้นะครับ ก็ ช่องทางนะครับ ก็จะมีเอ่อ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall คือห้างสรรพสินค้าออนไลน์ เป็นเว็บไซต์หรือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ นะครับ เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ เน้นย้ำเปิดโอกาสให้ทุกคนเลยนะครับ แค่ลงทะเบียนเข้ามาก็ เหมือนเป็นอ่าเป็นเจ้าของระบบร่วมกันนะครับ สามารถที่จะนำเว็บไซต์ไปทำมา หากินหรือว่านำสินค้าขึ้นมาวางโปรโมทโฆษณาได้ทันทีเลยนะครับ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall นะครับ ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ของทุกคนเลย พี่น้องคนไทยทุกคนที่มีสินค้า และไม่มีสินค้า ไม่มีสินค้าก็ ลงทะเบียนเข้ามา มี Affiliate Link เป็น เหมือน แชร์ลิงนะครับ นำสินค้าในห้างสรรพสินค้าออนไลน์ออกไปโปรโมทโฆษณา นะครับ เขาเรียกว่าเหมือนร้านของชำอะนะครับนำสินค้าผู้อื่นไปทำกำไรนะครับ โอเคนะครับ ต้องการก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามานะครับ รายละเอียด คุยเยอะไม่ได้นะคะ ทักทายพูดคุยกันเข้ามาเนาะ